จำไว้นะ ในกรณีที่คุณแม่เขียนจดหมายเชิญนะคะ เป็นวีซ่าเยี่ยมญาติเพื่อให้ลูกสาวมา แต่ลูกสาวจะเอาเพื่อนมาด้วยนะคะ สิ่งสำคัญที่จะต้องมีเพิ่มเติมจากเอกสารปกติก็คือการเป็นเพื่อนของลูกทั้งสองคนค่ะ ว่าเขาเป็นเพื่อนกันได้ยังไง เป็นเพื่อนที่ทำงาน เป็นเพื่อนที่โรงเรียนอะไรประมาณนี้นะคะ และถ้าสมมุติว่าเพื่อนยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ จะต้องมีจดหมายยินยอมของคุณพ่อคุณแม่เพื่อนด้วยว่า เออ น้องเขาจะมาเที่ยวญี่ปุ่นนะ เพราะมาเกิน 15 วันค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าสมมุติว่าเกินนะคะ อายุเกินแล้วบรรลุนิติภาวะ เพื่อนก็จะต้องมีแหล่งทำงานที่แน่นอน แล้วก็มี statement นะคะ มีรายได้ที่แน่นอนว่าไม่มาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเกิน 15 วัน สมมุติขอวีซ่า 1 เดือนอย่างเงี้ย เพื่อนมาอยู่บ้านเราก็จริง แต่ว่าเฮ้ยต้องอยู่ได้นะ ภายใน 1 เดือนโดยไม่เดือดร้อนแบบนี้ก็ต้องมีนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะ ในเรื่องของ statement ที่จะต้องมีนะคะ ญี่ปุ่นเขากลัวอยู่อย่างหนึ่งค่ะ คือพอมาแล้วมาทำงานค่ะ มาแอบทำงานในร้านนวด มาแอบทำงานในอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้ตรงตามวีซ่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนี้มันจะถือเป็นการผิดกฎหมายญี่ปุ่น เขาถึงจะต้องสแกนก่อนตั้งแต่แรกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามค่ะ จ้าเน่